มันดับอีกแล้วนะทุกคน โอเคช่างหัวมันค่ะ เฮ้ยเราจะขึ้นยังไงอะเจ๊
จ้ะ
ทุกคนคะตอนนี้เรา โอเคมาได้ละ เมื่อกี้อยู่ห้องมืด มันชอบมันเป็นอะไรอะ ใครรู้วิธีการ อุ้ย เก็บเทียนได้ค่ะ รู้วิธีการที่จะเอาอีตัวนั้นออกก็บอกด้วย ทำไม อ๋อ ฉันรู้แล้วค่ะว่าต้องเอาไปไหน ทุกคนจำทางบันไดได้ไหมคะ ผมว่าเราต้องไป อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้
อุ้ย
น่ากลัวน่ารัก
เหมือนผีเหมือนในโรงเรียนเลยอะ
โอ้ยเหนื่อยจะเหนื่อย แล้วไฟรู้สึกว่าทำไมตัวเราสีซีดทำไมไฟ โอ้
อุ้ย ภรรยาไม่ใช่ภรรยาของเขาหรือเปล่า
เป็นน้องสาวค่ะ
เอออาจจะใช่
ใช่ละ
ไม่ใช่ไอหมอนี่เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ไม่รู้สิ อาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ต้อง ขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะต้องตั้งใจในการเล่น โอ้ยเจดูสิ เดินแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว
โอ้โห
ผู้ชายจริงหรือเปล่า ผู้ชายเก๋
หรือไม่ก็คนแก่ <laughs> แต่มันไม่มีหนวด
ทำไมเธอมัน
อ้าวแล้วตุ๊กตามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะน่ากลัว
มันคือตุ๊กตาผี
สงสัยเอนาเบลกำลังเกิดขึ้นแน่เลย
มันเหนื่อยวิ่งแป๊บเดียวแบบ
มันเพลียเหรอมั้ง
ไม่เกี่ยว
สงสัยมันอดนอนแน่เลย
นี่ไง ต้องลงมานี่ใช่ไหม
อุ้ยมันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก
อ๋อตอนลงมา รอบนึงอ่ะพวกเราไม่ได้ถือไฟนี่
เออ ก็เราตายไง
เออ
เราก็ถึงว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ยังไงได้แล้วไฟ
โอเค
อุ้ยทำไมมันมีรอยอ่ะ
ถ้าเดินไปที่มืดมากๆก็ตายนะ
อาจเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขวาน
คือ ถือขวานมันก็ได้วิ
เฮ้ย
วาย จะมาตัดหัวใครเนี่ย ไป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 
เฮ้ย
วิ
โอ้ยสะดุ้งตายเหรอ
อุ้ย
จะตายทำไม
อ้วกอ่ะอ้วกแตกอ่ะ
อุ้ยมีขวานน่ะ มีขวานตรงนี้ เอาเก็บได้เฉย
อุ้ยบ้าอ้วกแตกอ้วกแตกเลยอ่ะ แม่งดึงเข็มจากอันนั้นเลยเข็ม
เออ
เอ้ยดึงได้สิไม่ใช่ดึงเข็ม
เออ ดึงได้ โอ้ย ไฟมันดับ เราต้องไปไหนอะ
ไม่รู้สิ อาจไปฆ่าใครบางคนก็ได้ หรือไม่ก็ฆ่าภรรยาเขา
ภรรยาใครวะ
ภรรยาไอ้หมอนี่แหละ
ไฟมันดับเรื่อยๆอะ เกมนี้มันลุ้นยังไงปะ
ใช่
กด
แสดงว่าต้องอันนั้นแน่เลย ให้ความฝันมันไปจบจบไป
ใช่ไหม
ฝันฝันมันหลายมันหลายขั้นตอน
ทำไมต้องหลายขั้นตอนเมื่อกี้เดินผ่านประตูทำไมเราไม่
เออ แสดงว่าเอามาอันนั้นแน่เลย
เอามาจามเหรอ
เออ
มันจามไม่ได้อุ้ย
เห็นไหมฉันก็บอกแล้วไงมันอาบได้ไหม
ไม่ได้
ไปว่าเราลง
ทางขึ้นทางขึ้นค่ะหนูไม่ใช่ทางลง
อุ้ย ยังไม่ได้บอกมาถามมันเลยว่าทางขึ้นหรือทางลงนะ
อุ้ย
อ้าวนี่มันชั้นใต้ดินนี่
ใช่แล้ว
วิ
อุ้ย อี
ภรรยาตาย
ภรรยามันบอกน้องสาว
ไม่ใช่
อุ้ย อุ้ย
ขั้นที่ไหนเนี่ย
มันเป็นยาอ่อน
โอ้โห ทุกคนคะผนังวอลเปเปอร์มันจะขาดเลยนะเนี่ย
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม อ้าว
ไม่ใช่แหละ
ห้องน้ำถูกถอดแล้วค่ะ
ไม่ใช่อ่างอาบน้ำมันแตกหรือไม่ก็ เลือดเมนมันก็มาอีก
<laughs> แล้วก็มาที่ห้องอะไรคะเนี่ย ห้องเดอะดอห้องอะไรตุ๊กตา
ห้องห้องเด็กห้องเด็ก อ้าวนี่ไม่นี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ย อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว น่ากลัวไป
วิ ตายแล้ว แต่อุ้ยทำไมมีใยแมงมุมอ่ะ
เป็นตุ๊กตา อืมแสดงว่าห้องมันสะอาดมากบ้านร้าง
มันสกปรก
สะอาด
สงสัยที่คงคงซื้อแน่เลยยังมันยังไม่ทำนะทำความสะอาดขี้เกียจ เฮ้ยมีบูลองเปิดตู้นั้นดิ
ทำไม
ลอง
มันให้แอบ
ตอนไหนตู้
แล้วจะซ่อนใครวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะซ่อนผีมั้งเออน่าจะใช่
จะซ่อนใครไม่มีหรอกผี อันนี้มัน ห้องนอนค่ะแล้วไฟก็เก็บไม่ได้เลยนะประเด็นเนี่ย I'm so serious มาก
เอออารยาไงเขาก็เอา ตัวมันอะ มาริสาน่ะไปซ่อนอยู่ตู้ตู้ตู้ล็อกเกอร์ จริง ลงไปอีกทำไมอะ ไม่ถือไฟมาหรอ
ไม่รู้ไฟอยู่ห้องไหนอะสิ
อืมต้องไปตามหาแล้ว
ถ้าข้างล่างแบบ
อาจจะตายก็ได้นะ
ก็น่าอ๋อไม่ตายไม่ตายเฉย
อ้าว อุ้ย พวกเรามาอยู่ห้อง
หนูเก่งวะหนูเก่งวะ
เออเก่งแหละ อืม
ห้องนี้อาจจะมีไฟก็ได้
มือจัดอุ๊ย
อุ้ย เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
คล้ายๆแอนนาเบลมากเลยอ้าวพวกเรามากลับห้องเดิมทำไมวะ ไม่ไม่ใช่ห้องเดิมสิ
อุ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่
อุ๊ย
อุ้ย
ทำไมห้องน้ำมีตุ๊กตาเยอะเมื่อกี้ฉันเห็นตุ๊กตาทหารนั่งนั่งบน
ใครไม่
บนที่ขี้อ่ะ
<laughs> บนบนโถอะ
ห้องอันนี้ก็โอ้โห
จะไปดีไหมเนี่ย
สภาพดูไม่ได้เลย มันเหมือน วิ
อุ้ย สวัสดีจ้ะ
โอ้โห
เหมือนเหมือนหนังสือในภาษาไทย
เด็กนักเรียนดีเด่นเด็กนักเรียนดีเด่น
เออ
ดีเด่นดีด้อยเลย
ห้องนี้มันมีอะไรอยากรู้ เจ๊บาสงงไหมทำไมไฟมันเก็บไม่ได้
อะไรนะคะ
ทำไมไฟมันเก็บไม่ได้อะ
ทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้สิคะ
<laughs>
เอามาถูกทางว่าอ๋อเหนื่อยเฉย เจ๊เรามาที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
อุ้ยเจ๊หนูเห็นเฮ้ย
อะไรคะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยผี
ซ่อนเออ เห็นไหมฉันก็บอกแล้วไงให้ไปซ่อนเห็นไหม เห็นไหม
เอ้ย
ฉันบอกแล้วไงมันมันเป็นที่ซ่อนผี
ทำไมต้องมาดักเฮ้ย
วิ เอาขย้ำอีก
อย่า
อย่าเปิดนะ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ดมอีก
ผี
เอ้ย
เฮ้ย
เบื่อไหมล่ะมีปัว นี่ไปเลยไปเลย
กูออกด้วย ออกไป
รีบออกเออเฮียเก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมาก
ไปไปพวกเรารีบไปกันเถอะไม่นั้นโดนเบบีใหญ่
เฮ้ยนี่มันตันอ่ะ
อุ๊ย
เอากดผิด
อะไรกู
เดี๋ยว
ทางกันนี่แหละคนมีคนมีจิตสัมผัสค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทะลุค่ะ
แต่ว่าว่ามันจะสว่างปะ
สว่างแน่เลย
หนูมันมืดแน่อ๋อสว่าง
นั่นใช่ว่าบอกแล้วไงว่าสว่าง
เจ๊บาทายถูกเอออยู่หนูขอโทษค่ะ
อ้าวนี่มันห้องมาดามนี่ฉันจำเก้าอี้ตัวนี้ได้
กระแดะ ห้องมาดามมาให้ตุ๊กตามานั่ง
เออใช่
ห้อง วีไอ พี สำหรับตุ๊กตา
ใช่ หลังจากมาดามตายแล้วต้องทิ้งตุ๊กตาไว้ให้เฝ้า
เฝ้าที่พักของ อีมาดาม
มาดามชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อ
ชื่อเฮยมั้ง
บาสตี้ขี้แตก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ
เฮ้ยเห็นตุ๊กตามันกระพริบตาป่ะไม่อยู่แล้วผี
ไหนอ่ะเมื่อกี้เข้าอีกทีเข้าอีกทีลองเข้าอีกที
คุณเล่นมันไม่มีหรอก
โอ้โห ไม่ใช่อียายเด็กนี่มันมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ
เออไม่มาเนาะ มีสองตัว
น่าจะ